สวัสดีค่ะ เจอกันเช่นเคยค่ะกับมิดแลนด์ชาบูที่เพื่อนๆรอคอยกันอยู่นะคะ รอบแรกเรารีวิวแบบชุดเนื้อกันไปละแต่ว่าชุดหมูเนี่ย request กันเข้ามาบอกพี่ไม่มีหมูบ้างเหรอ มีค่ะ ทานได้ สองถึงสาม คนนะคะ ราคาเพียง สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราจัดพระเอกของเราเป็นน้ำซุปที่เป็นหม่าล่าเอาไว้แล้วนะคะ นี่พระเอกหมูของเราค่ะ นี่จัดชุดนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เรามีตัวนี้ค่ะ เป็นสันคอหมูนะคะ นี่ บอกเลยนะว่าตัวนี้เราส่งร้านปิ้งย่างในกทมด้วยนะคะ นี่ตัวเดียวกันเลยนะ กับที่เราส่งร้านดังๆนะคะ แล้วก็มีหมูหมักค่ะ หมูหมักเนี่ยเราให้สองรสชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูหมักงา แล้วก็หมูหมักพริกไทยดำหรือว่าหมูหมักนุ่มนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ request เข้ามาได้นะคะ หมูหมักเราให้ถึงสี่แพ็คด้วยกัน พระเอกของเราค่ะ วันนี้สำหรับสายแบบติดมันเนี่ยไม่ได้เลย พลาดไม่ได้ค่ะ นี่สามชั้นหล่อๆเลยค่ะ นี่สามชั้นนะ ไซส์แบบนี้นะคะ เราให้ทั้งหมดเลยค่ะแปดแพ็คนะคะ กับชุดหมู ใครที่ชอบกินหมูนะคะ พลาดไม่ได้เลย แล้วก็มีน้ำจิ้มพระเอกของเราค่ะมิดแลนด์นะ น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแถมน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มกวางตุ้งนะคะ ที่เป็นน้ำจิ้มสุกี้ให้ด้วย แล้วก็ชุดผักนะคะหนึ่งชุดแบบนี้ค่ะ นี่นะแล้วแถมน้ำซุปให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดำหรือว่าจะเป็นหม่าล่านะคะ เพื่อนๆก็สามารถ request เข้ามาได้แต่เดี๋ยววันนี้พี่บีจะรีวิวที่เป็นหม่าล่าให้ทานกันนะคะ ให้ชมดูว่าเป็นแบบไหนอย่างไรทั้งหมดนี้ค่ะ ราคาเพียง สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาททานได้ สองถึงสาม คนเลยนะคะ แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นรับซื้อสองชุดนะ แถมฟรีนะนี่พระเอกของเรามาแล้ว โอ้โห ลูกชิ้นหมูค่ะเกรด A ค่ะ แล้วก็หมูยอเกรด A ค่ะ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของพี่บีมีขายในห้างฟู้ดแลนด์ด้วยนะคะ ลูกชิ้นหมูเกรด A นะคะ แล้วก็ตัวหมูยอเกรด A นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะสั่งไปทานนะพลาดไม่ได้เลยนะ สั่งสองชุดวันนี้แถมฟรีตัวนี้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะอ่ะใครที่เป็นสายหมูค่ะพลาดไม่ได้เลยรีบสั่งกันเข้ามานะคะ กับชุดหมูค่ะ ราคาเพียง สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ซื้อสองชุดแถมฟรีนี่ ลูกชิ้นหมูเกรด A และก็หมูยอเกรด A ด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ กับหมูกระทะชาบูมิดแลนด์ไม่ว่าจะเป็นหมูจะเป็นเนื้อนะ ต้องไว้ใจ Bbest นะคะ เราจะไปรีวิวกันก่อนกับชุดหมูนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะ คือต้องมีน้ำจิ้มสูตรเด็ด ตัวเนี้ยถ้าอยากเพิ่มความอร่อยให้ซอยตัวที่เป็นผักชีซอยละเอียดเลยนะ แล้วก็ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วก็ผสมไปกับตัวนี้นะคะ จะเด็ดมากเลย นี่ดูนะคะ แบบแบบนี้ค่ะ นี่ข้นๆไปเลยค่ะ โอ้โห น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะที่ทานได้ทั้งชาบูแล้วก็หมูกระทะนะ จริงๆที่เรานำเสนอตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นพระเอกนะ เรามีน้ำจิ้มอีกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นงาคั่วหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มเนื้อ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสูตรที่เป็นสุกี้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็น signature ที่คุณต้องทานค่ะ ต้องแต่งเลยแจ้ อ้วนๆเลย ไปค่ะ เนี่ยสามชั้นค่ะ ใหญ่ๆขนาดนี้ค่ะ จุ่มไปค่ะ น้ำจิ้ม จัดไปค่ะ เด้งๆอวบๆดึงๆขนาดนี้ค่ะ หืม บอกเลยว่า ที่สุดขอพระเอกตัวหนึ่งค่ะสันคอหมูค่ะ แกว่งลงไปลูก โอ้โห ไปค่ะ อันนี้สันคอหมูนะคะสันคอหมูตัวนี้เราจัดส่งที่ร้านหมูกระทะชั้นนำหลายร้านเลยอันนี้จะรีวิวให้ดูเฉพาะตัวที่เป็นพระเอกของน้ำจิ้มนะคะก็คือมีดแลนด์นะคะ นุ่มอ่ะ ชุดนี้สี่ร้อยสี่สิบสี่บาท สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทฟังไม่ผิดทานได้ สองถึงสาม คนอยากได้ชุดนี้นะชุดหมูสั่งเข้ามาเลยค่ะเรามีทั้งสันคอสามชั้นหมูหมักนะ ทุกรสชาตินะคะแล้วซื้อสองชุดนะคะแถมฟรีนี่อีกฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะกับชาบูมิดแลนด์ไม่ว่าจะเป็นหมูจะเป็นเนื้อนะต้องไว้ใจ Bbest นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ